ตอนนี้ตอนนี้มีเพลงไอ้เพลงเพิ่นนะบอกเพิ่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม
เพิ่นจะได้เพลงผู้ไทยเขานี่
ครับวันนี้ผมอยู่ที่
และคนผู้ไทยแต่งเพลงผู้ไทยเขาถึงขยายออกไปพี่น้องคนอยู่ประเทศนะ
อำเภอเขาวงนะครับในงานภูไทนานาชาตินะครับผม
นะครับ ดังนั้นเพิ่นได้พรสวรรค์ได้เพิ่นร้องเพลงกันไป
ระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด
ลองติดต่อเพิ่นเนาะ เพิ่นเคยปั้นนักร้องดังมาแล้วเนี่ย
มกราคมสองพันห้าร้อย
อัน นี้เพลงกำลังดังกันหลายหลาย
อ่า
หกสิบเก้านะครับผม
หลายเพลงเนาะ นักร้องผู้หญิงกับเพลงเพิ่นว่ามักเด้บ่มี
อันนี้คือ
มา
เพลงนี่ล่ะ
อันห้อง
ฟังเพิ่น
เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะวันนี้จะมี
ห้องไอ้แสนเป็นคุณโพนะวันนี้ แม่นบอก เออเยอะแยะไปหมดนะครับผม
ขบวน
งานของศิลปิน
ฟ้อนรำ
ครับบริ
ของ ชาวผู้ไทยในแต่ละท้องถิ่นท้องที่นะ มาจาก หลายพื้นที่ฮะทั้ง สกลนครนครพนมกาฬสินธุ์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเขาวงและอำเภอใกล้เคียงนะคะที่มา
มุกดาหารหลายๆนะ นี่คือบรรยากาศนะครับผมนี่ครับ
ร่วมชมขบวนแห่ของผู้ไทย ในงานมหกรรมผู้ไทยนะ
นี่คือบรรยากาศ
ไทยงามน้ำตกผิวทิวเขาเล่นลายมากมายผ้าห่ม
ตอนนี้ขบวนแห่กำลังมานะมาจากทางฝั่งโน้น
อุดมวัฒนธรรม
ครับตอนนี้ขบวนแห่ก็กำลังเคลื่อนเข้ามาแล้วนะใกล้เข้ามาจุดที่คณะกรรมการ นั่งชมอยู่นะครับผม นี่ฮะ ขบวนที่หนึ่งนะ เป็น ที่นำหน้ามาก็คือ ป้ายนะป้ายงานมหกรรมผู้ไทยนานาชาติประจำปี หกเก้า นะครับผม งานนี้จัดขึ้นที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วนะในการจัดงาน มหกรรมภูไทนานาชาตินะครับผม ซึ่งก็จะเป็นงานที่ รวมชนเผ่าภูไทยจากทั่วทุกสารทิศนะของประเทศไทย มาร่วมอยู่ในงานนี้นะครับผม ก็จะมีขบวนแห่ นะของชนเผ่าภูไทย จาก ท้องที่ต่างๆนะครับผม ก็ ขอรับชมตามภาพที่จะให้ท่านได้รับชมต่อไปนี้นะฮะอาจจะไม่ได้บรรยายนะครับ
นำเด้อค่ะเมื่อนำเมื่อนึงคือกินเบิ้งวะแซ่บเพิงอยู่บ่เด้อค่ะ
หาซื้อได้ง่ายครับ
แม่นค่ะ
ต้องการจะซื้อณหมู่บ้านไหนก็สามารถซื้อได้นะครับในเรื่องของข้าวเหนียวเขาวงวันนี้ก็มีจำหน่ายตามซุ้มต่างๆนะครับมีทั้งแบบที่เป็นข้าวสารและก็แบบที่นึ่งสำเร็จก็มีนะครับในตลาดสดเราก็มีขายนะครับวันนี้
ตามซุ้มก็ได้ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าเพียงพอต่อความต้องการของ ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ อ่านอกจากข้าวเหนียวเขาวงแล้วนะคะอาหารอีกอันนึงที่ขึ้นซื้อทางอำเภอเขาวงก็คือข้าวแดงงา
อ่าข้าวแดงงานเนาะครับเนาะ
นะคะ ข้าวแดงงาก็คือเป็น ผลิต ภัณฑ์นะคะที่ผลิตมาจากข้าวเหนียวนี่แหละนะคะแล้วก็ไปตำเสื้อโทเสื้อง่านะคะเสื้อน้ำอ้อยนะคะแต่ว่ามันได้สูตรพิเศษของไทยตำบลสงเปยอยู่นะคะแล้วก็ออกมาเป็นข้าวแดงงาค่ะซึ่งตอน เพิ่นถ้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะอาหารซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอเขาวงของเฮานะคะ
อ่าซึ่ง
ข้าวแดงงานะคะ
ซึ่งทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ได้ประกาศ
เมื่อนี้ก็ได้หอม
แมนครับมืออื่นก็ได้การแข่งขันครับมือเข้าได้อาหารครับได้ผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำมาจากชุมชนนะครับอ่าสามารถซื้อหาและก็อ่าเข้าไป
ค่ะ เมื่ออื่นก็ได้
ชิมได้นะครับ ตามซุ้มต่างๆปี
ปีนี้โชคดีฝนมีตกคนมาจะดีได้ถามหาฝนแล้วได้มาทีนี้
ปกติที่พญาแถนนี้แพงจะได้แพงนายกที
แมนค่ะปีก้อนนะครับพระเดียวแข้งฝนได้แห่นะ
นะครับ มีวันละเป็นงานผู้ไทยกับบางปีกระตุกครับ
ค่ะ
อ่างานเทศเทศนี่ตกคู่ปี
แมน
ครับ ลูกสาวพญาแถนนะครับแต่ว่าปีนี้มีตกแล้วเนาะปีนี้เนาะนะครับแต่ว่าเยอะล่มในจากน้อยอยู่แต่ว่าดีอย่างหนึ่งครับมือนี้ว่างว่างเย็นธนฮอตนี่ปู๊ ยังคืออยู่ว่าเฮาละได้ยางขบวนแห่อยู่บ่คือฮอแท้บัดบ่ายมาหัวโบทเฮาโบทเฮาครับ ฟ้าก็เป็นจือครับมือนี้ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับขบวนที่หนึ่งครับเทศบาลตำบลกุดสิมครับโดยการนำของท่านนายกวิภาวีบุญเรืองนะครับและคณะผู้บริหารนะครับข้ามนะครับเป็นผ้าไฟหยองข้ามพอเหลียวไปเบื้องเลยเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับเนาะ ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับของสภาวัฒนธรรมอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรก็คือท่านผู้ชมสังเกตเบื้องแพร่เบ้งผมนะครับเนาะนะครับคือผ้าสบายหรือว่าแพรเบี่ยง จะเป็นผ้าสบายนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับผ้าขาวม้า นะครับแต่จะมีนะครับแต่จะมียอยอยู่ที่ปลายของ ของผ้านะครับก็เป็นความโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของการแต่งกายนะครับชาวผู้ไทยอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสภาวัฒนธรรมอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ
ค่ะ ขบวนที่ ต่อหน้าประรำพิธีในขณะนี้ก็คือขบวนของเทศบาลตำบลกุดสิมค่ะนำโดยท่านนายกวิภาวีบุญเรืองนะคะท่านรองราเมศเลิศล้ำค่ะท่านวัฒนะวงศ์ทิเบศค่ะท่านปลัดประดิษฐ์ศรีประไหมนะคะ พร้อมสมาชิกเทศบาลตำบลกุดสิมแล้วก็หัวหน้าหน่วยงานของเทศบาลตำบลกุดสิมทุกๆท่านค่ะ ขอเสริม ผู้ไทยเรื่องนกท่านะคะผ้าที่ท่านเห็นนะคะจะเป็นคือจังผ้าลายตะมองเนี่ยนะคะเพิ่นฮ้องว่าผ้าลายตะมองนะคะจะเป็นผ้าสบายผ้าห่มผ้าเบ่งของเพิ่นนะคะ แล้วก็สุดก็มาในสุดของผ้าข้าม นะคะ
แสดงให้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการฟ้อนรำผู้ไทยของชาวอำเภอเลิงนกทาครับ นอกจากนี้เพิ่นก็ยังได้ประเพณีนะครับที่ถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมนั่นก็คือประเพณีผู้ไทยไขประตูเล้านะครับเนาะเป็นประเพณีที่อ่าเพิ่นจัดขึ้นในช่วงของบุญเดือนสามครับเพื่อเฉลิมฉลองและก็ขอบคุณธรรมชาตินะครับหลังจากที่ผ่านฤดูกาลเก็บเกี่ยวเข้าคือว่าเอาเข้าขึ้นเล้าแล้วนะครับเพิ่นก็บอกว่าเป็นประเพณีผู้ไทยไขประตูเล้าเพิ่นว่านะครับบ้านเฮาก็เราว่าเอาบุญอ่าเอ็ดบุญขึ้นล้านนะครับเนาะบุญกองเข้าเอาเข้าขึ้นเล้านะครับ สำหรับภูมิปัญญาพื้นบ้านนะครับในโซนของผู้ไทยเรื่องนกท่านะครับเพิ่นก็ได้ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้านก็คือ หมอหะไหมครับบ้านเฮาหมอหะไหมนะครับได้หะไหมคือว่ายาสมุนไพรครับยาสมุนไพรซึ่งหะไหมนี่ทางผู้ไทยนี่ก็รู้จักดีขนาดนะครับเนาะว่าเป็นพืชที่สามารถช่วยในการรักษาสุขภาพของผู้คนในชุมชน นอกจากนี้เพิ่นก็ยังได้สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับที่เป็น แหล่ง ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเป็นแหล่งน้ำครับก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจรครับได้บรรยากาศสวยงามครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ สำคัญของชาวอำเภอเลิงนกทาตลอดจนอำเภอไกลเคียงนะครับเนาะส่วนท่องเที่ยวเลิงนกทาเนาะครับเนาะวันนี้เพิ่นได้มาเที่ยวบ้านเฮาครับเป็นกำลังใจครับขอเสียงปรบมือให้กับขบวนของผู้ไทยนะครับของบ้านห้องแซงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับวันนี้ คันว่าเป็นสาวผู้ไทยเนี่ยขยี้ประมาณในทราบโลกนะครับเนาะรอยยิ้มพิมพ์ใจนะครับของสาวผู้ไทย
ก็ต้อนรับพี่น้องผู้ไทยดำนะครับพี่น้องที่เคารพครับผู้ไทยดำหลายคนอาจจะไม่ทันได้หูจักว่ามาจากซีเลอร์ ผู้ไทยดำในมาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีได้ประวัตินะครับตามประวัติความเป็นมาที่ได้ศึกษาที่จริงเพิ่นกับเอิดบรรพบุรุษอพยพมาพร้อมๆเดี๋ยวแต่ด้วยความที่ผู้ไทยดำชุดนี้นะครับไปฮอดสระบุรีและก็ลงฮอดราชบุรี ต่อนะพี่น้องเนาะต่อผู้ไทยดำครับฮอดสระบุรีก็ทะลุไปทางราชบ บุรีราชบุรีสุพรรณบุรีจนฮอดเพชรบุรีพุ่นนะครับแต่ด้วยความที่ผู้ไทยน่ะ อยู่ทะเลไม่ได้ ความยานนะครับความยานและก็ประสบการณ์ของคนผู้ไทยนี่จะอยู่ในน้ำกว้างไม่ได้ นะครับก็คืออยู่เพชรบุรีไม่ได้ก็เลยขยับขึ้นมาใหม่ถอยร่นขึ้นมาใหม่ขึ้นมาอยู่แถวราชบุรีแถวสุพรรณบุรีนะครับยานทะเลว่าง่ายๆผู้ไทยเนี่ยจะมักจะอยู่แถวนอกๆ
ขบวนที่ต่อจาก ซีไทยแลนด์นะคะก็เป็นขบวนของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อำเภอเขาวงค่ะโรงพยาบาลเขาวงและก็ นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการคมกฤษวิเศษนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาวงค่ะเมื่อนี้เพิ่นมานำขบวนฟ้อนนำนะคะแล้วก็ท่านสัญญาพิมพ์แก้วค่ะสาธารณสุขอำเภอเขาวง ท่านนครไทยจิตชื้นผู้สอยสาธารณสุขอำเภอเขาวงท่านผู้อำนวยการรัชธรสุวรรณหารผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์วันนี้นะคะได้นำเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุข อำเภอเขาวงและก็โรงพยาบาลอำเภอเขาวงสี่สิบท่านและก็นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์เมื่อนี้มาทั้งหมดยี่สิบคนค่ะมาโฮมในพิธีนะคะ ซื้อสุดการแสดงหรือว่าเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์เนื้อขบวนนะคะและประกอบโดยการสะท้อนอัตลักษณ์ผู้ไทยของปลายในขบวนจำแนกแนวนี้ค่ะ อันแรกคือ ผืนผ้าผืนแผ่นดินภูไทย
สำหรับ ป้ายผืนผ้าผืนแผ่นดินผู้ไทยนะครับผู้ไทยเฮาครับ
ค่ะป้ายที่เก้าว่ารากเหง้าแห่งชีวิตและลวดลายคือภาษาของบรรพชนค่ะ
สำหรับไปรากเหง้าแห่งชีวิตและลวดลายคือภาษาของบรรพชนนะครับก็ได้ความหมายก็คือสะท้อนให้เห็นฮอดความผู้พันของชาวผู้ไทยกับบรรพบุรุษตลอดจนผู้ปัญญาที่ไทยทอดจะลุ้นสู้ลุ้นครับโดยลวดลายพาทีท่อไว้นั้นมีแม้นทว่าเป็นความงามทางศิลปะเนาะครับแต่ว่ายังเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ความเสือและก็วิถีชีวิตของซุ่มซนเฮาพร้อมครับ
ค่ะและก็อัตลักษณ์อันที่สามค่ะด้านความผูกพันกับแผ่นดินและวิถีชีวิตค่ะ เป็นพื้นผ้ากับแผ่นดิน
ที่ได้ข้อความเสริมโยงระหว่างผืนผ้ากับแผ่นดินครับแสดงให้เห็นฮอดความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ธรรมศาสตร์และกับถิ่นฐานแผ่นดินมีแม้ว่าเป็นเพลงมองอยู่อาศัยระยะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่แห่งชีวิตพื้นที่แห่งความศรัทธาและกับการดำรงอยู่ของชุมชนผู้ไทยเฮาครับอันนี้คือขบวนของ
เป็นการปรากฏของกระบวนฟ้อนรำสะท้อนอัตลักษณ์ด้านศิลปะการแสดงของชาวผู้ไทยเป็นการสื่อสารเรื่องเล่าความเสือและกับความสามัคคีของชุมชนผ่านโทงท้าดนตรีและจังหวะการเคลื่อนไหว
การแต่งกายเป็นมือนี้มาในชุดของผู้ไทยมุสลิมครับผู้ไทยดำครับ
ค่ะ ซับเพิงนะคะสาวผู้ไทยซับเพิงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เพื่อมีเคยเห็นสาวผู้ไทยซับเพิงเธอมาเบิ่งอยู่งานผู้ไทยนานาชาตินะครับเด้อ มือนี้นะผู้ไทยซับเพิงซับเพิง ของท่านอำนวยจันเงินครับประธานสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับและคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับท่านได้นำพาคณะนะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมา ร่วมนะครับใน พิธีเปิดนะครับงานผู้ไทยนานาชาตินะครับ รวม ยี่สิบ จังหวัดด้วยกันนะครับและขอเสียง ปรบมือต้อนรับนะครับ ท่านอำนวยจัดเงินและคณะนะครับตลอดจนท่านดรสมยงแก้วสุพรรณนะครับประธานสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในขบวนแห่และจะร่วม ร่วมในขบวนแห่นะครับตลอดจนมีสาวงามนะครับน้องๆนะครับที่ แต่งกายด้วยชุดนะครับผู้ไทยนะครับผ้าไหมแพรวานะครับประดับสวยงามนะครับ กำลังจะผ่านสายตาท่านผู้ชมในขณะนี้ครับ อ่านะครับตอนนี้ก็คือขบวนจะสภาวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าภาคอีสานนะครับวันนี้เพิ่นจะมา ร้องประกอบแค้นนะครับ นั่นแหละร้องสดผมนะครับในตอนนี้ <laughs> สำหรับผู้ที่กำลังล่ำในตอนนี้นะครับก็คือประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จังหวัดเลยใช่ไหมครับ จากอุดรด้วยใช่ไหมครับ <laughs> จากนครราชสีมา ชัยภูมิครับ ขอนแก่นครับศรีสะเกษครับ บึงกาฬ เพิงเปิดเลยเพิ่มมาเบิ้งยุคขบวนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้ละครับอันนี้คือสาวผู้ไทยซับเพิงเห็นครับบ่าวผู้ไทยกับล่อเพิงครับสาวผู้ไทยกับซับเพิงนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับที่กำลังผ่านสายตาของท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับก็คือ ขบวนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประกอบไปด้วยสาวงามนะครับแล้วก็หนุ่มหล่อนะครับที่แต่งกายด้วยชุดผู้ไทยนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับเป็นการแสดง ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่อยู่บนรถด้วยนะครับ มี To Be Number One Idol ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า นะครับมี นางงาม โฟโตเจนิกใช่ไหมครับขวัญใจช่างภาพนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่อาจจะประกาศรายชื่อผิดไปบ้างนะครับ แต่ที่เห็นตรงกันคือความงดงามนะครับของอ่าผู้ที่สวมใส่ชุดผู้ไทยนะครับ ความงดงามของผู้ที่สวมใส่ชุดผู้ไทยเพื่อเซอร์กระซับครับเพื่อว่าเพื่อเซอร์กระซับ
ค่ะ จะเห็นความหลากหลายของการแต่งตัว
ครับ
อ๋อ
และ
เลยทีเดียวนะคะ
ก็คือลักษณะของการแต่งกายนะครับผ้าที่เพิ่นเซอร์กับเซอร์เป็นผ้าแพร่ว่านะครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุน สำหรับงานนี้นะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านสุวัฒน์เข็มธนเข็มธนเพชรนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะวัฒนธรรมจังหวัด วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเทศบาลตำบลกุดสิมอำเภอเขาวงนะคะแล้วก็พาณิชย์จังหวัดค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ ท่านนายอำเภอจารุวัฒน์ภูแก้วนะครับ
ค่ะ
และภรรยานะครับอ่าท่านคุณนายอรวิภาภูแก้วนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับ ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเขาวงครับ
ค่ะ
โดยการนำของท่านนายแพทย์คมกฤษวิเศษนะครับ และสถานีตำรวจภูธรเขาวงครับ ท่านพันตำรวจเอกสมชายภูกองชนะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาวงครับ
และหน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นนะคะแล้วก็หน่วยงานราชการไม่ว่าจะหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะที่มาร่วมสนับสนุนในวันนี้ขอขอบคุณมาในโอกาสนี้ค่ะ
อ่าและต้องขอกราบขอบพระคุณอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญนั่นก็คือทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โดยการนำของท่านจินตนาชัยเดชครับ เพื่อจะซื้อของนะครับ เพื่อไปซื้อทางฟะเตอร์สุปทานพุทธครับเด้อมณีพาณิชย์จังหวัดเพิ่นนำบูธสินค้ามาจำหน่ายมากมายหลายอย่างเลยครับอ่านั่นก็คือขบวนฟ้อนรำนะครับ จากสภาวัฒนธรรมอำเภอเขาวงครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอกุฉินารายณ์นะคะท่านอ้อมาลีนะคะที่ได้ มาร่วมให้กำลังใจ ชาวภูไทยอำเภอเขาวงแล้วก็อำเภอต่างๆพร้อมทั้งอำเภอต่างต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ พอดีป้ายไก่พิธีกรค่ะ
ครับ <laughs> อันนี้เดสะเอยทั้งหลังเฮานี่เดครับ เป็นผู้ไทยทั้งเลิศเนาะเนี่ย
ย่างตลาดน้ำบอกคุณแม่บอกย่างตลาดน้ำ ค่ะ แม่นี่ว่าหนูเอาทื่ออยู่บอกค่ะ ผู้ไทยสามไส้ผู้ไทย ย่างตลาด
อ่าแล้วกับสาวงามเสื้อขาวที่กำลังฟ้อนอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือสาวผู้ไทยบ้านห้วยแดงครับ อ่าบ้านกุดอ่าบ้านกุดว่าเนาะครับเนาะนะครับตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายครับ สาวผู้ไทยบ้านห้วยแดง
เป็นผ้าไหมย้อมข้ามเข้มผ้าดำและก็ผ้าฝ้ายนะคะโดยการทอดลวดลายเป็นลวดลายเอกลักษณ์ อ่าอย่างเช่นมีตูมมีข้อมีกระจังแล้วก็มีดอกมะซานนะคะ เครื่องแต่งกายก็ได้เป็นซิมนะคะก็คือผ้าถุงนะคะซิมมีต่อตีนข้อลายละเอียดสีเข้มนะคะเสื้อกับเป็นเสื้อแขนกระเบาะข้อตั้งติดกระดุมเงิน หรือว่าติดเหรียญสตางค์แล้วก็ได้คลิปผ้าแดงยุคข้อและก็แหนนะคะ ผ้าจ้องก็คือ ผ้าผลิตก่อนนี้นะผ้าจ้องบอกผ้าจ้องบอกผ้าทอผืนเล็กนะไซส์โฮมแทนเสื้อกันหนาวหรือเป็นผ้าสบายนะคะ อ่ะอันนั้นก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่ทางพิธีกร
นะครับเลื่อนเหลืองฉะนั้นมีการละเล่นของหมอเหย่าซึ่งจะมีการเล่นช้างลินม้า เล่นเหอและกระน้ำ ที่มีปรากฏอยู่ในพิธีกรรมประเพณีการเล่นผีหมอนี้ซึ่งผู้สร้างสรรค์ได้ไปศึกษาของหมอเหย่า และบ้านละแก่น้อยอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมการได้ศึกษาในพิธีกรรมดังกล่าวจึงนำเอาพิธีกรรมนั้นมาประดิษฐ์เป็นท่าลำออกแบบท่าลำให้เป็นแบบ การแต่งกายเป็นการเลียนแบบชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีสวมเสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าถุงผู้ละคนก็นุ่งผ้าถุงแต่บ่ได้มีปัญหาอย่างห่มสบายประดับด้วยดอกไม้ดอกจำปาดอกไม้อื่นๆหาในท้องถิ่น การแสดงนี้แบ่งออกเป็นสามช่วงช่วงแรกการแสดงช่วงที่หนึ่งแสดงถึงแม่หมอเจ้าของบ้านที่จัดงานได้บอกกล่าวผีการผีเหินการแสดงถึงผู้ที่นับถือ และก็ยกเครื่องบูชามาลำประเพณีและอัญเชิญผีบรรพบุรุษผีเหินที่อัญเชิญลงมาจากกลับไปอย่างที่ท่านมาถ้าท่านกลับไม่ได้หนึ่งหกหกเก้าจะตามไปส่งนะครับ สร้างสรรค์ผลงานและการฝึกซ้อมการแสดงโดยนางอารยะตั้งวิไก ตำแหน่งครูวิทยาฐานมีอะไรนอกจากมีแต่ความสนุกสนานเท่านั้น ผู้บรรยายชื่อหมอบรรจบศิลป์จันทวัง อายุแปดสิบปีจะมีเรื่องผู้หญิงมาแผ่วผ่าน
ผมจะเยอะยู่เว้าต่อในนอกคักกระดอนะครับ อ่าการแสดงต่อไปนี้ก็เป็นการแสดงเรื่องเกี่ยวกับความเสือนะครับของประเพณีชาวผู้ไทยเฮานะครับบ้านเฮาได้เหยาบ้านเผินก็ได้เหยาคือเดียวครับมือนี้เฮาได้เห็นการแสดงเหยา ตามประเพณีของชาวผู้ไทยเฮานะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นการแสดงนี้ในสื่อออนไลน์นะครับใน YouTube นะครับอันนั้นล่ะครับผู้เป็นต้นฉบับต้นแบบของ การแสดงเหยานะครับที่เฮาได้เห็นนะครับอ่าซึ่งถูกถ่ายทอดนะครับอ่าผ่านเรื่องราวการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์นะครับอ่าแล้วก็นักแสดงก็คือนักเรียนนะครับจากโรงเรียนนาแกนะครับอ่าที่เป็นอ่านักเรียนนะครับ
เราทำตามจารีตประเพณี ถ้าหากว่านอกรีตประเพณีเขาเรียกว่าหลงทางเสียเวลาหาทางกลับ หลงนอนหลับนอนตื่นสายการงานเสีย หลงเที่ยวดึกกลับสว่างร่างกายเพลีย หลงน้องเมียเสียชีวิตคิดให้ดี
พี่น้องเอ๋ย อโลคยามาพบพอ เฮอโนละเยอะป่วย โอ้ยมาทางบ่อนบันลาวโซเมนสถาน มีการโปหักษาเลงเฮอคนโศกได้โจมสูน คืนคืนของเสของแม่นงัน โศกสันปนห้องนำห้องนี้แต่เขา หมอเหยาเขาโปได้ หักษาเฮอยู่สุยามพี่น้อง